สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะ ป้าโอ๊ตนึกอย่างหนึ่งถึงเรื่องสวยๆงามๆและความสุขนั่นคือพิธีแต่งงานนะคะ ก็อยากถามสาวๆทุกคนนะคะว่า มีใครบ้างที่ ไม่มีงานแต่งงานในฝัน มีใครบ้าง คนนี้หนึ่งคน <laughs> ผู้หญิงทุกคนเนี่ยจะมีงานแต่งงานในฝันของตัวเองใช่ป่ะ ได้ยินบ่อยมานึกอีกทีนึงนะในความเป็นจริงของตัวเองนะมานึกว่าเอ้ย เรามีไหมนะ ยกหน่อยละกันเพราะว่าเวลาอยู่ต่ำแล้วมันมืดอะนึกไปแล้วเนี่ย ไม่เคยนะไม่เคยมีงานแต่งงานในฝันนะ แม้กระทั่งในชีวิตก็ไม่มีงานแต่งงานนะ จะเล่าให้ฟัง <laughs> ก่อนที่จะเล่านะคะก่อนที่ทุกคนจะเบื่อ แต่ละคนมีงานแต่งงานในฝันกันยังไงบ้างเอ่ยไหนลองแชร์ให้ป้าโอ๊ตรู้หน่อยนึงนะคะ โอ๊ตก็ดูนะงานแต่งงานก็จะมีทั้ง งานแต่งงานแบบใน โรงแรมหรูหรา ใหญ่โต งานแต่งงานแบบพิธี ตาม ประเพณีตามท้องถิ่นตามจังหวัด แล้วก็งานแต่งงานแบบง่ายๆเล็กๆแล้วก็จะมีแบบริมทะเลอย่างนี้นะคะที่เห็นเยอะๆนะจะเป็นประมาณนี้ส่วนตัวของโบ๊ทเองเนี่ยที่บอกว่าไม่เคยคิดเพราะว่า ตอนที่เริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วก็คิดถึงเรื่องมีแฟนเนี่ย ตัวเองคิดว่าตัวเองคงไม่มีแฟนไงคงไม่มีผู้ชายคนไหนมาชอบคิดแต่ว่าตัวเองไม่สวยก็คงไม่มีผู้ชายชอบคือตอนนั้นเราก็ไม่ได้นึกถึงว่าการที่คนเราจะชอบกันรักกันเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะความสวยหรือความหล่อตอนนั้นไม่ได้นึกไงแล้วก็ดูแค่ว่าเพื่อนที่เขามีแฟนเนี่ย เขาสวยเขาหล่อหน้าตาดีแต่เราไม่ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องไม่มีแฟนเราก็เลยไม่รู้ไม่คิดถึงงานแต่งงานจนวัยรุ่นก็ไม่เคยคิดนะคะเพราะคิดว่าคงไม่มีใครชอบหรอกชีวิตนี้ชีวิตจริงก็มีนะ <laughs> ก็มีผู้ชายมาชอบนะคะแต่ก็ไม่คิดถึงงานแต่งงานอยู่ดีเพราะ ไม่เคยคิดว่า จะคบใครถึงขั้นแต่งงานไง <laughs> ก็ไม่รู้ว่าทำไมอะนะจนกระทั่งมีมิสเตอร์นี่แหละคือเริ่มผู้ใหญ่แล้วอะ อายุ30เลข3ก็เริ่มคิดอยากจะมีครอบครัวแล้วอะแต่งงานอะมันเป็นแค่คำพูดว่าอยากแต่งงานแต่ไม่ได้นึกถึงว่าต้องมีพิธีอะไรไงให้ถูกต้องตามกฎหมายแค่นั้นที่อยากได้นะคะก็คือจดทะเบียนสมรส พอมีมิสเตอร์อะก็คุยกันเรื่องงานนะคุยมิสเตอร์ไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายทุกสิ่งอย่างนะจะทำอะไรยังไงเขาตามใจโอ๊ตแหละแต่ถึงจริงๆแล้วนะโอ๊ตไม่เอาอะไรเลยโอ๊ตก็ไปคุยกับพ่อกับแม่สินสอดมีนะก็คุยกันเขาก็ให้ตามพอสมควรที่เขาให้ได้นะโอ๊ตก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรไปพ่อแม่ก็ไม่ได้เรียกร้องนะคะโอ๊ตขอเขาว่าก็อยากจะให้แม่ให้พ่อบ้างตามพิธีตามวัฒนธรรมว่างั้นเขาก็โอเค งานเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าจะจัดแหละให้พ่อให้แม่หน่อยเพราะว่าไหนๆก็ลูกสาวแต่งงานก็ต้องให้คนอื่นเขารับรู้แต่พอไปคุยกับแม่แม่ก็แขกเยอะคุยกับพ่อพ่อก็บอกว่าถ้าเชิญคนนั้นก็ต้องเชิญคนนู้นคนนี้ญาติผู้ใหญ่เยอะสุดท้ายโป๊ก็มานึกถึงเงินไงโป๊งกเงินทั้งที่ไม่ใช่เงินตัวเองนะเงินมิสเตอร์นะมิสเตอร์บอกไม่เป็นไรไม่มีปัญหาแต่โป๊เสียดายอ่ะก็เลยสรุปว่าไม่ทำก็มานึกว่างั้นไปทำบุญกันไปแต่งงานที่โรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลสงฆ์ก็จองยากนะก็มี2ช่วงเวลานะตอนนั้นที่โป๊เช็คนะก็จะมีช่วงเช้ากับช่วงบ่ายช่วงเช้าเนี่ยก็ต้องตื่นตี 4ตี 5เลยเพราะว่าจะต้องไปเริ่มพิธีตอน6 โมงเช้าแล้วก็ต้องคำนวณระยะทางเดินทางจากที่โป๊อยู่ไปโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยก็ถึงต้องเป็นตื่นแบบประมาณตี 2ตี 3อ่ะต้องเตรียมตัววันเนี้ยโป๊ก็นึกถึงมิสเตอร์สงสารเขาก็ไม่เอาโรงพยาบาลสงฆ์สรุปก็ไม่ได้ทำอะไรกูก็เลยอ่ะงั้นไปทำบุญบ้านเด็กกำพร้าก็พอคือตอนนั้นไปนัดเขาไปเลี้ยงอาหารน้องตอนเที่ยงตอนนั้นบทเรียนทำขนมทำกับศูนย์กรุงเทพที่มีนบุรีไปเหมาซื้ออุดหนุนขนมของศูนย์กรุงเทพมีนบุรีมาแล้วก็เอาไปเลี้ยงอาหารน้องเลี้ยงอาหารน้องก็มีค่าใช้จ่ายให้กับทางมูลนิธิเขาก็เอาค่าใช้จ่ายเนี้ยไปจัดเป็นชุดอาหารคือเขาจะมีของเขาอยู่แล้วนะมันก็ไม่ได้เยอะมากมายแต่ว่าดีกว่าเอาเงินไปทิ้งกับงานแต่งงานนี้ในความคิดป้าโอ๊ตนะหลังจากนั้นก็เราก็ไปจดทะเบียนสมรสแล้วปก็นัดเพื่อนกินข้าวตอนเย็นกันไอ้นัดเพื่อนกินข้าวเนี่ยไปที่ร้านอาหารแล้วโบ๊ทก็แจ้งร้านอาหารว่าจะมีแขกมาประมาณกี่คนแล้วก็ให้ทำอาหารเท่านั้นเท่านี้ราคาเท่าไหร่ก็หลักหมื่นนะน่าจะประมาณหมื่นต้นๆหรือ 20,000 ประมาณเนี้ยนะคือแค่นี้โป๊ก็ว่ามันเยอะแล้วไงโป๊เสียดายตังค์ไงโอเคทำไปแล้วปรากฏว่าเพื่อนอ่ะก็มาไม่ครบแล้วโป๊อะกลับก่อนเพราะโป๊คิดว่าเอื้อนที่เขามาเนี่ยเขาคงจะอยู่กินกันต่อปรากฏว่าพอโป๊กลับมันกลับกันหมดเลยเว้ยแล้วโป๊อะนึกเสียดายอาหารที่เหลือเท่ากับทิ้งเงินไปเปล่าๆอ่ะเพราะอาหารมันเหลือเยอะไงให้เขาเตรียมถุงเตรียมมาใส่แล้วนะแต่ไม่มีใครกลับบ้านเลยโป๊มันนึกที่หลังตอนที่คุยกับเพื่อนๆที่เขามาด้วยกันแล้วก็กลับกันเขาบอกตามหลังโป๊ออกไปไม่นานแล้วไม่มีใครเอากับข้าวเลยเพราะแบบเสียดายมากอ่ะนั่นแหละก็เป็นสิ่งที่โบ๊ททำเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานตัวเองอะนะไม่มีงานแต่งงานเลยแต่ตอนก่อนหน้านั้นนะคุยกับน้องสาวว่าจะแต่งพร้อมกันแล้วแบบจัดงานเดียว2คู่ไงน้องสาวโบ๊ทเขาก็มีแขกเยอะเหมือนกันเพราะไหนจะที่ทำงานเขาอีกไงก็เลยสรุปโบ๊ทก็เลยบอกว่าโบ๊ทไม่จัดอะโบ๊ทเสียดายเงินสู้เอาเงินอะมาไปเที่ยวกันพาที่บ้านไปเที่ยวไปกินดีกว่ายังไงซะเราก็มีทะเบียนสมรสอยู่แล้วเราไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องแล้วเราก็ไม่ได้หนีตามกันไปผู้ใหญ่รับรู้ไงโบก็เลยโอเคแล้วนึกถึงมิสเตอร์ด้วยนะก็อยู่กันจนทุกวันนี้ตอนที่ตกลงจะแต่งงานใหม่ๆนะมิสเตอร์เขาก็ถามป้าโอ๊ตนะว่าป้าจะเอาแหวนไหมอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งนะเพราะมีเพื่อนๆหลายคนมาเจอป้าโอ๊ตเนี่ยแล้วเขาจะชอบสังเกตมากดูที่มือไม่เห็นมีแหวนเลยอะบอกไม่มีอะไม่เอา บอกไม่ได้สิต้องเอา <laughs> ก็ใครจะเอาก็เอาไปไงโป๊ดไม่เอาเราไม่มีแหวน <laughs> ก็เท่านี้แหละค่ะเรื่องราวของว่าโอ๊ตนะคะ เกี่ยวกับงานแต่งงานนะคะโอ๊ตก็ชอบดูนะพิธีแต่งงานแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ไปนะ อย่างที่อเมริกานี่มีโอกาสไปงานแต่งงานของน้องน้องคนไทยมาคนนึงก็จัดน่ารักดีค่าใช้จ่ายก็น่าจะพอสมควรอ่ะเพราะที่นี่มันยังไงมันก็แพงอยู่แล้วนะโบ๊ทเสียดายตังค์ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตังค์โบ๊ทก็เหอะมิสเตอร์เขาไม่มีปัญหาหรอกนะเขาได้หมดแหละแต่โบ๊ทเสียดายตังค์เอาตังค์ไปทำอย่างอื่นดีกว่าเวลาซื้อของที่อเมริกาเหมือนกันหรือที่ไหนก็ตามอ่ะโบ๊ทก็อยากได้อ่ะแต่คิดไปคิดหน้าคิดหลัง <laughs> ไม่เอาสักทีมิสเตอร์บอกจะเอาอะไรก็เอาคิดอยู่นั่นแหละ <laughs> คือเสียดายเงินไงแต่ละคนของเพื่อนๆของคุณผู้ฟังนะคะทุกคนคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่มาฟังและมาดูวิดีโอป้าโอ๊ตมีงานแต่งงานในฝันของตัวเองเป็นยังไงบ้างเล่าสู่กันฟังนะคะไปละโอ๊ตไปซื้อกับข้าวเพิ่งกลับมาเดี๋ยวต้องเอากับข้าวเข้าบ้านแล้วบ๊ายบาย